สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาส่งรถมอบรถ โฟล์คลิฟต์ขนาด 3 ตัน เสาสูง 4 เมตรนะครับ ให้ พนรัตน์คอนกรีตนะครับ ก็ นี่ครับ ก็รับรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดี สะพานของรถบริษัทที่นำมา ความกว้าง เยอะนะครับ ก็เลยต้องใช้ รถ ของพนรัตน์ มารับนะครับ แล้วก็เดี๋ยว รับไปอยู่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ นำลงนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถเครนนะครับ รถตักนะครับ เล็กใหญ่โทรหาผม หรือโฟล์คลิฟต์นะครับ โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ 086 491 4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ นี่ครับ ที่นี่หจก.พนรัตน์คอนกรีตนะครับ ก็มี ปูนผสมเสร็จนะครับ มี พื้นเรียบนะครับ มีเสา มีหินดินทรายนะครับ ก็มีอยู่2สาขา มีอยู่สาขาคลองท่อม สาขาหน้าท่อมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง กับ สาขาควนดินสอนะครับ น่าจะติดเขต ศรีนครินทร์นะครับนี่แหละฮะ ทีมงานท่านใดสนใจปูน ผสมเสร็จ ติดต่อมาที่นี่นะครับแล้วก็ เสา ลวดหนามเสารั้ว เสาบ้านเสาอาคารต่างๆอิฐอินดินทรายวัสดุก่อสร้างครบครันนะครับติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับพนรัตน์คอนกรีต นี่แหละฮะ ส่วนผมก็นำรถ โฟล์คลิฟต์ของ XCMG รุ่นขนาด3ตัน เสาสูง4เมตรนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับก็ราคา 500,000 บาทต้นๆนะครับ ท่านสจ.ติดต่อผมมาเมื่อวานเองครับวันนี้รถมาถึงแล้วพอดีว่า ผมต้องมาส่งบริษัทผมต้องมาส่งรถตักให้ บริษัท โรงงานปาล์มด้วยนะครับก็เลยติดรถมาเลยนะครับ โทรสั่งเมื่อวานวันนี้มาถึงเลยนะครับนี่แหละ นี่ครับ มีงาครับ ตัวนี้งายาว 1.22 เมตรนะครับนี่นะฮะ ลงแตะพื้นเรียบร้อยครับทีมงานท่านใดสนใจรถโฟล์คลิฟต์โทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086 491 4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็ นี่แหละฮะ ให้ชม ฟังเสียงนะครับ เสียงดีอยู่โหวิอยู่เลย ก็ขอช่วยทำงานด้วยเลยครับ ให้ดูการทำงานไปเรื่อยในตัวเลยนะครับอย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถโฟล์คลิฟต์ ของ XCMG หลายท่านมองหารถโฟล์คลิฟต์ของ รถเจ๊กจากญี่ปุ่นนะครับของเรานี่ราคาใกล้เคียงกันแพงกว่าก็ไม่เท่าไหร่ แต่ เรามี สามารถซื้อได้ผ่อนได้และก็แบ่งจ่ายได้ด้วยนะครับและก็ ที่สำคัญรถใหม่รับประกัน1ปี นะครับ เรามีอะไรพร้อมมีระบบตรวจเช็คพร้อมนะครับทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนี่แหละครับ ให้ดูการทำงานนะครับ ขอบคุณนายช่างมากเลยครับ ก็ ลงเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าไปติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมท่านใดสนใจรถตักนะครับ รถโฟล์คลิฟต์รถเครน หรือทุกโลโก้ของ XCMG ที่บริษัท OCR ของเรานำมาจำหน่ายโทรมาหาผมเบอร์เดียวจบนะครับที่เบอร์ 086-491-4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ขอฝากหจก.พนรัตน์คอนกรีตนะครับ มีคอนกรีตผสมเสร็จนะครับแล้วก็มี พวก ปูนวัสดุก่อสร้างอัดแรงต่างๆนะครับ บ้านผมก็อยู่แถวนี้นะครับ ผมก็ซื้อรั้วลวดหนาม เสาต้นพลูหรือ เสาสแลนนะครับไปจากหจก.พนรัตน์คอนกรีตที่ นาท่อมพัทลุงเหมือนกันนะครับก็ทีมงานท่านใดอยู่ใกล้ๆ ก็ เข้ามาเยี่ยมเยือนอุดหนุนกันได้นะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจรถตักรถเครนโฟล์คลิฟต์โทรมาหาผมเบอร์เดียวจบนะครับที่เบอร์ 086-491-4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณมากครับผม